สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคอมพิวเตอร์แอนิเมชันทุกคนนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปั้นโมเดลนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาปั้นโมเดลโคมไฟ โอเค เริ่มแรกนะครับ เรามาสร้าง ตรงนี้ก่อนดีกว่าครับผม เอ่อเริ่มจากการสร้างทรงกระบอกมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ Subdivision นะครับเป็นแปด ให้เราดูมุมซ้ายล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แกนแกน Z ต้องทิ่มมาหาเราเสมอนะครับ เวลาปั้นโมเดลนะครับในมายา โอเค เราคลิกขวานะครับ เลื่อนเลือกเอจแล้วก็เลือกเส้น แบบนี้นะครับ ข้างล่างก็ เลือกให้มันอยู่ที่เดียวกันนะครับผม โอเค แล้วเราก็ดูว่า มันเลือกเส้นอื่นด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่เลือกแล้วก็กด Ctrl Delete ครับผม กด Space Bar แล้วก็เอาเมาส์มาไว้ที่จอนี้นะครับ กด Space Bar อีกรอบหนึ่ง โอเค กดตัว W นะครับ แล้วก็ปรับขนาด ตามใจชอบที่เพื่อนๆต้องการนะครับผม อย่างผมพอใจ ขนาดนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะ บุ๋มๆเข้าไปนะครับ เราจะเลือกเปลี่ยนโหมดเป็นเฟสนะครับ แล้วก็เลือกเฟสที่อยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับผม กดตัว X จุดตรงนี้นะครับ แล้วกดตัว R แล้วก็ ย่อมันมาอย่างนี้ครับผม แล้วก็กด X จุดอีกรอบหนึ่ง กดตัว W แล้วก็ลากขึ้นบนครับ ลาก อ่า ประมาณนี้ แล้วก็กดตัว R แล้วก็ย่อให้มันเข้าไปอยู่ข้างในครับผม มันก็จะได้อย่างนี้ เราก็จัด ตามที่เราชอบนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ ชิ้นส่วนตรงนี้มันจะมี วงกลมนี้ขึ้นออกมาด้วย แล้วก็กดเฟซ แบบนี้ แล้วกด X จุดนะครับ กดตัว R แล้วก็ย่อมา ย่อมานี้ประมาณนี้ เพราะว่าอันนี้มันจะเล็กๆ เล็กกว่าด้านล่างเยอะเลย แล้วก็กะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด X จุดอีกรอบหนึ่ง กดตัว W แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับผม เลื่อนขึ้นอย่างนี้ อ่า โอเค แล้วตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีรูด้วย เราก็กดตัว X จุด กด R แล้วก็ย่อ X จุด W แล้วก็เอาลง อ่า ก็จะได้แบบนี้แล้วครับ แล้วเราก็จะเพิ่มเส้น ผมก็จะเอาไปที่ Mesh Tool ตรงนี้นะครับ เราจะเอาเครื่องมือนี้เข้าไปในเชลฟ์ก่อน กด Ctrl กับ Shift พร้อมกันนะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปวางไว้ที่เมนูนี้ หรือเมนูที่เราต้องการ กดเมาส์กลาง มันก็จะเด้งมาตรงนี้ครับผม แล้วเราก็ลากมาตรงนี้ โอเค กด Insert Loop นะครับ แล้วเราก็ เพิ่มเส้น อ่า อย่างนี้ ข้างบนข้างล่างนะครับผม ข้างบนอาจจะห่างๆจากเส้นเดิมหน่อย เพราะว่าผมต้องการให้มันโค้งๆตรงนี้ด้วย แต่ว่าข้างล่างผมจะให้มันเหลี่ยม ผมก็เพิ่มเส้นให้มันใกล้ๆกับเส้นเดิมของมันนะครับผม อย่างตรงนี้ผมก็จะเพิ่มเส้นตรงนี้ด้วย อ่า กดสาม ก็จะได้แบบนี้ครับ อ่า ตรงนี้เราลืมเพิ่ม เราก็กดหนึ่งมาก่อน แล้วก็เพิ่มครับผม วิธีการเพิ่มเส้นประมาณนี้คือของสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เพราะว่าเพิ่มเส้นที่ อ่า อีกอย่างหนึ่ง ผมทำไม่เป็นครับผม <laughs> ผมสามารถทำได้แค่แบบนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผม อ่า เราก็ได้แบบนี้แล้ว ต่อไปนะครับ เราจะทำส่วนของสีทองตรงนี้ เราก็กดทรงกระบอกมา แล้วก็เปลี่ยนซับเป็นแปดนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดเอทนะครับ แล้วก็เลือกเส้นเหมือนเดิมครับผม กด Ctrl Delete แล้วก็มามุมฟอนต์ครับผม แล้วก็มาจัดตำแหน่งให้มันถูกที่นะครับ อ่า ผมคิดว่าไอ้กลมๆนี้อาจจะใหญ่ไปนะครับ เพราะต้นแบบมันไม่ใหญ่เท่านี้ก็ อ่า ทำการลดขนาดครับผม ปรับเป็นเอทนะครับ แล้วก็เลือกจุดบริเวณนี้ทั้งหมด แล้วก็ย่อ โอเค ประมาณนี้ได้แล้ว แล้วก็มามุมเดิมนะครับ แล้วก็จัดตามตำแหน่งให้มันตรงตามตำแหน่งนะครับ อืม ประมาณนี้ ปรับเป็น vertex นะครับ แล้วก็ปรับ ความสูงของมัน ตรงนี้ผมเห็นมันมีออกมาด้วย โอเค เราก็กดคลิกขวาเลือกเฟสนะครับ แล้วก็เลือกเฟสด้านบน กด X จุดตัว R ขยาย X จุด W เลื่อนขึ้น อ่า แล้วก็ข้างในจะมีเครื่องวงกลมตรงนี้ โค้งๆตรงนี้ อ่า แล้วก็กด X จุดนะครับ R ย่อมันก่อน อ่า ย่อประมาณนี้ X จุด W เลื่อนขึ้น ตัว R ย่อ X จุด W เลื่อนขึ้น ตรง R ย่อ ค่อยๆปรับอย่างนี้ให้มันโค้งๆด้านบนนะครับผม อ่า ประมาณนี้ เราก็ปรับให้มันดูโอเคนะครับผม โค้งๆผมอาจจะเตี้ยไปนิดนึง ก็ปรับมาอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ครับผม อ่า แล้วเราก็เพิ่มเส้น ผมต้องการให้ ตรงนี้เหลี่ยม ข้างล่างก็เหลี่ยม ผมก็เพิ่มเส้นไปครับผม กดเลขสี่นะครับ แล้วก็เพิ่มอย่างนี้ เลขหกเพื่อนำกลับมาครับ อ่า กดเลขสามก็จะได้แบบนี้ครับผม ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำตัวนี้ โค้งๆตัวนี้ โอเค แล้วเราก็เหมือนเดิมครับ เลือกทรงกระบอก แล้วก็ ปรับซับเป็นแปดนะครับ แล้วก็เลือกเอจ แล้วก็เลือกเส้น กด Ctrl Delete ครับผม เราก็จะกด Ctrl D นะครับ เพื่อ Duplicate ชิ้นนี้ออกมา จะได้ไม่ต้องลบบ่อยๆนะครับผม แล้วเราก็มาที่มุม ไซส์นะครับ มาที่มุมไซส์ ปรับขนาดของไอ้ตัวนี้ให้มันเล็กๆ ให้มัน ใกล้เคียงกับต้นแบบนะครับผม ปักเข้าไป ปัก โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ปรับให้มันอยู่ตรงกลางครับผม ให้มันอยู่ถูกที่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเห็นว่าตรงก่อนที่จะเป็นสายนี้ มันจะมีตัวนี้อยู่ด้วย ผมก็กด เลือกเฟซ แล้วก็เลือกเฟซที่อยู่ด้านบนนะครับ กด Extrude กด R ย่อ Extrude W ขึ้นไป อ่า ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่มุมไซส์นะครับผม ของมุมแกน X เราก็ทำ Extrude ปรับให้มันเป็นโค้งครับ โค้งๆมาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค อ่า คีย์ลัดในการ Extrude ถ้าแบบ Translate ก็กด Shift นะครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้น ปล่อย Shift เลื่อนขึ้นปล่อย มันก็จะ Extrude ไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะมา Extrude และปรับให้เป็นเส้นโค้งนะครับ อย่างไรแบบตอนนี้ ในรูปตอนนี้มันจะตรงก่อนไปก่อน ตรงก่อนแล้วค่อยโค้ง เราก็ ตรงไปเลยครับผม หันหันเฉลี่ยเฉลี่ยก็ได้ครับ ตรงนี้ แล้วก็เริ่มโค้ง พี่ก็จะ ขึ้นมานิดนึง กดตัว E แล้วก็ rotate ชิปค้างไว้ เราก็กดตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้ โค้ง เออ แล้วก็หมุนตรงนี้ W ชิปค้างไว้ กดของสี่เหลี่ยมอันนี้ อ่า ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ให้มันโค้งๆ อันนี้โค้งมาแล้วก็โค้งมาตรงๆนี้ เราก็ extrude นะผม extrude มา อ่า ประมาณนี้ ก็จะเริ่มโค้งอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม เราก็มาจัด มาจัด vertex ให้มันโค้งสวยๆมากกว่านี้ เพราะตอนนี้พี่ทำไม่ค่อยสวย <laughs> สักครู่นะครับ โอเค ต่อไปก็เพิ่มเส้นครับผม พี่ต้องการให้หัวปลายกับปลายกับต้นมันเหลี่ยม เพราะตอนนี้เวลากดสามแล้วตรงปลายมันจะแบบนี้นะครับ มันจะไม่สวย โอเค กดเลขหนึ่งก่อน แล้วก็กดเครื่องมือ insert edge loop ครับ เพิ่มเส้นตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องเหลี่ยม พี่ก็เพิ่มเส้นตรงนี้นะครับ ข้างล่างไม่เห็นอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเพิ่ม กดเลขสามครับผม แต่ถ้าเพิ่มก็ดี เพราะว่าตอนนี้ผมกดสามแล้วตรงนี้มันเริ่มเล็กแสดงว่ามันโค้งๆตรงนี้ พี่ก็กดเพิ่มเส้นข้างล่างนี้นะครับผม กดเลขหกเพื่อเอากลับมา อ่า แล้วเราก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับผม อ่า ในแบบ ผมเห็นว่าตรงนี้มันจะเหมือนมีอะไรยื่นออกมาด้วย ที่ก็จะ อ่า duplicate จากอันนี้นะครับ ที่เราทำไว้ตอนแรก Ctrl D กดขึ้นมา ปรับขนาดนะครับผม สเกลมันให้มันเล็กๆเลย เพราะว่าในแบบมันเล็กมาก แล้วพี่ก็จะ อ่า rotate แกน Z นะครับผม เก้าสิบ องศาไปเลย แล้วก็ย่อ แล้วก็มา นี่นะครับ แล้วก็ทิ่มเข้าไปครับผม โอเค กดเลือกเฟซครับ เลือกเฟซเฉพาะด้านนี้ กดตัว X จุด R ขยาย X จุด W แล้วก็เลื่อนออกมาครับผม ตัว R แล้วก็ขยายให้เป็นอย่างนี้นะครับ มันอาจจะใหญ่ไปเราก็กดโมเดลกดคลิกขวาค้างนะครับ แล้วก็ Object Mode ย่อมันมา แล้วก็เพิ่มความยาวของที่หมุนตรงนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วเราก็เพิ่มเส้นนะครับ insert edge loop เพิ่มเส้นธรรมดาครับผม หัวท้าย ตรงนี้ก็เพิ่มตรงนี้ด้วย แล้วกดเลขสาม อ่า โอเค ต่อไปนะครับ เราจะสร้างฐานตรงนี้ เราก็เอาตัวนี้เลยครับผม Ctrl D เราก็ลากออกมา แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผม ปรับขนาดตามความชอบนะครับ แล้วก็กด R นะครับ ปรับแกน Y ให้มันเล็กลงมาอย่างนี้ อ่า โอเค อ่า แล้วเราก็มาทำตรงนี้กันครับ คลิกขวาเลือกเฟซนะครับ กดตัว X จุด R ย่อ X จุด W แล้วก็เลื่อนออกครับผม ในแบบมีความโค้งนิดนึง แล้วก็ X จุดมาอีกรอบนึง W เลื่อน R ย่อนิดนึงครับผม R ได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็ insert edge loop ครับ กดตัว W เอ้ย ตัวเลขสาม <laughs> กดสามเพื่อสมูทนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้แล้ว ต่อไปครับ ส่วนสุดท้ายก็คือไฟ ไฟเราจะ อ่า ให้มันอยู่ที่มันก่อน ปรับขนาด ประมาณนี้ เราก็เลือก Vertex นะครับ คุมทั้งหมด ก็เลือกขึ้นมาทิ่มมันนี้เลยครับผม ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปเปลี่ยนโหมดเป็นเฟสนะครับ เลือกเฟสด้านล่างมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มาที่มุมแกนนี้นะครับ กดตัว R ขยายมันก่อน กดตัว W กด X จุด แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม ขยายมานิดนึง X จุด W เลื่อนลงมา กดตัว R แล้วก็ย่อ X จุด W เลื่อนลงมา แล้วก็ย่อครับ ให้มันโค้งๆ อ่า ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เพิ่มเส้นครับ Insert Edge Loop นะครับ เราก็เพิ่มเส้นตรงนี้ เส้นด้านบน แล้วก็ อ่า ด้านล่างไม่ต้องครับ เพราะว่าต้องการ เราต้องการให้มันโค้งๆ ตอนนี้นะครับ เราก็ปั้นเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่น น็อตสองตัวนี้นะครับ เราก็เพิ่ม นิดหน่อย มาที่มุมนี้ แล้วก็ เก้าสิบ องศา อืม แค่นี้เราก็เสร็จแล้วครับ เพิ่มแค่นี้ก็ได้นะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ Ctrl D เพื่อ Duplicate แล้วก็เอามาอีกฝั่งหนึ่งครับ ผมปรับให้มันอยู่ตรงกลางก่อน อ่า เรียบร้อยครับผม วิธีการปั้นโคมไฟ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ